นักวิทย์ฟันธง มัมมี่เอเลี่ยนเปรู ของจริง 100% พบทารกในครรภ์อายุ 1,200 ปี นี่คือหลักฐานที่อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ดร. Zalce อดีตผู้อำนวยการกองทัพเรือเม็กซิโก ใช้เวลา 6 ปีวิเคราะห์มัมมี่ 21 ศพ พบอวัยวะภายในสมบูรณ์ ลายนิ้วมือ และทารกในครรภ์ สแกนล่าสุดพบทารก 3 นิ้วในครรภ์ นักวิจัยฟันธง ปลอมแปลงไม่ได้แน่นอน ลายนิ้วมือของพวกมันเป็นเส้นตรง ไม่มีโค้งเว้าแบบมนุษย์ พบทั้ง 3 นิ้ว 4 นิ้ว และ 5 นิ้ว พบแผ่นโลหะผสมทองคำแคดเมียมเกาะติดผิวหนัง ดร. Zalce เผย ไม่ใช่ของปลอม มันถูกติดตั้งตอนมีชีวิต ผลวิเคราะห์พันธุกรรมชี้ 30% ไม่ใช่มนุษย์ ลิง หรือพืช นักวิจัยสันนิษฐาน อาจเป็นสิ่งมีชีวิตตัดต่อพันธุกรรม ทีมค้านยัน มัมมี่เอเลี่ยน เป็นของปลอม ทำจากกระดูกสัตว์และกาวสังเคราะห์ ยังไม่มีคำตอบ ทีมวิจัยขอตรวจเพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง กดไลค์ แชร์ และ Subscribe ติดตามความจริงไปกับเรา